ว้าว
สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องเข็มทองน้องนางบ้านนาค่ะ วันนี้อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบางก่ำนะคะ อยู่อำเภอบางก่ำจังหวัดสงขลาค่ะ อยู่ตำบลท่าช้างนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้เป็นวันว่างของน้องนางกับคุณแม่นะคะ แล้วก็ครอบครัวค่ะ มาถวายภัตตาหารให้กับสามเณรนะคะ 55 รูปประมาณ 11 โมงนะคะ
สักค่ะ
จะมีการถวายภัตตาหารกันค่ะ ก็วันนี้เอาลำไยกับลูกชิ้นหน้ายอวอมาถวายนะคะ ลูกชิ้นหน้ายอวอก็เป็นลูกชิ้นที่ น้องนางตอนเด็กๆค่ะเคยทานเป็นประจำนะคะ แล้วก็อยู่ใน วงในด้วยนะคะลูกชิ้นปลาค่ะ หน้ายอวอเนี่ยเป็นลูกชิ้นที่แบบ รสชาติเด็ดมากค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาถวายนะคะ ทั้งหมด 220 ไม้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปจะ
เรานะคะเพชรเวียงพิงนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
จะเดินมาดูบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ บรรยากาศอันนี้ถวายที่ไหนนะคะ
อ๋อนี่เหรอคะให้พระพี่เลี้ยงค่ะ
พระพี่เลี้ยงนะคะสำหรับดูแลสามเณรของเรา
ใช่ค่ะ
พระพี่เลี้ยงก็จะได้ฉัน ภัตตาหารดีๆนะคะ จากแม่ครัวชื่ออะไรคะแม่ครัว
ค่ะ แม่ครัวหลิงค่ะ
คุณแม่ครัวหลิงนะคะ คุณแม่ครัวหลิงนี่ค่ะ
โน่ทางโน้นแกงส้มแม่ครัวอ้นค่ะ
อาหารดีๆ โอ้ไหนขอดูแกงส้มหน่อยโชว์โชว์โชว์สวัสดีค่ะพี่อ้น อันนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ ไก่ทอดเหรอคะสำหรับสามเณรใช่ไหมคะเนี่ยโอ้โหกำลังเดือดปุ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 ดน่ากินมากเลย ทีมศูนย์กันหาดใหญ่ใช่ไหม ของป้าน้อยนี่ทีมป้าน้อยป้าน้อยทีมศูนย์กัลยาณมิตรหาดใหญ่ใช่ไหมคะ โอ้ ชาบูเสียบไม้โอ้โห
แล้วก็ไอติมบอก200แท่ง
ว้าวสามเณรอิ่มเอมนะคะรอบนี้
เดี๋ยวมีปัจจัยถวาย
นี่ค่ะลูกชิ้นลูกชิ้น ปัจจัยถวายด้วย
ปัญญาบารมีด้วยค่ะ
โอ้สาธุค่ะ
เป็นทุนการศึกษาสามเณร
โหลูกชิ้นมากมายเลยอะ อย่างดีนะคะค่ะอย่างดีเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะพิถีพิถันนะคะดูสิคะ
เราไปสู้นานหรอไป ว่า น้ำมันเดือด
นี่ลูกชิ้นบอลนี่คือลูกชิ้นชีสนะคะชอบกินมากเลยค่ะ
อันนี้ ลูกชิ้นนี้ ไม่ต้องเสียบได้ไหม
ลูกชิ้นชีสน่ากินนะคะ
ไม่ก็เก็บไว้ลวกเลยอ่ะ
ใช่น่ากิน
ให้สามเณรฉันนะ
สามเณรน่าจะชอบมากนะคะมีชีสแตกในปากแปะแปะแปะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทุกอย่างแล้วค่ะพิซซ่า
อ้าวเจอกันมา สวัสดีค่ะมามาเราเจอกันอีกแล้วค่ะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุค่ะคุณมาม่าโอ้โห มากันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
9:30
9:30นะคะเราว่าเรามาเร็วแล้วนะคะเราตื่นสายเลย
อ๋อได้ค่ะ
โอ้โหอันนี้ เห็ดเข็มทองห่อ
เบคอน
เบคอนนะ สามเณรน่าจะชอบมากค่ะทำอะไรเอ่ย
แมว
อ๋อป้าแมวหนูพูดผิดอีกแล้ว
ทำน้ำพริกกะปิค่ะ
ถวายพระ
ค่ะ
พระพี่เลี้ยงเหรอคะ
พระพี่เลี้ยงด้วย
อันนี้พระอาจารย์หรือพระพี่เลี้ยง
อันนี้ของโยมค่ะของ
อันนี้ของโยม ของพระเสร็จแล้ว
ค่ะ
ทีมลูกชิ้นทอดหน้ายาวมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรียงลงถาดเลย เขาทำเสร็จก่อนล่วงหน้าหลายชั่วโมงมาก
ใส่เลยค่ะแล้วก็นี่ใส่เลยค่ะ ไอ้พระพี่เลี้ยงค่ะ ใส่นี่เลย
อนุโมทนาบุญลูกชิ้นหน้ายาวค่ะ
ลูกชิ้นวอนะคะเด็กๆชอบ
อันนี้สามเณรช่วยทำอะไรคะตรงนี้
อาหารครับ
ตักอาหารเหรอ
โต๊ะนี้เลยเอาโต๊ะนี้ไปเลย
เป็นบุญอาหาร
พี่ดาน
บุญอาหารต้องทำอะไรบ้างคะ
ตักข้าวแล้วก็ตักข้าว
ตักกับข้าวให้กับสามเณรรูปอื่นๆใช่ไหมคะ สามเณรการภูด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องเลื่อนใช่ไหมไม่ต้องเลื่อนนะโต๊ะไม่ต้องเลื่อนครับ เอามาตรงนี้เพราะว่าจะเลื่อนข้าวมาตรงนี้
โอ้โหภัตตาหารเต็มเลย
มีใครบ้าง
ไหนดูตรงไม่ตรงนะคะต้องมายืนตรงนี้โอ้โหตรงเป๊ะเลยนะคะสุดยอดเลยค่ะ มาอยู่กี่วันแล้วตอนนี้
มาอยู่15 วันแล้วครับ
15 วันเป็นไงบ้างคะ
ก็ดี
ได้อะไรบ้างคะ
ได้เพิ่มความระเบียบวินัยในตัวเองเพิ่มความรับผิดชอบต่อหน้าที่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างมาอยู่เนี่ยมาอยู่หลายวันเนี่ยรู้สึก
ก็สนุก
สนุกใช่ไหม <laughs> แล้วได้นั่งสมาธิแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกสบายสบาย
นั่งแล้ว
ได้พัก
ได้ความสบายใช่ไหมแล้วกลับไปนี่คิดว่าจะได้กลับไปนั่งสมาธิต่อไหมคะ
ได้แน่
ได้แน่ๆใช่ไหม คิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับเราบ้างคะการนั่งสมาธิ
เพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียด
ลดความเครียด แล้วทำให้เรามีสมาธิด้วยเนาะ เอาไปใช้กับการเรียนก็ได้ใช่ไหมคะ อนุโมทนาบุญกับสามเณรนะคะสามเณรชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาซี
อาซีครับอนุโมทนาบุญนะคะ แอบมานั่งโต๊ะ พระพี่เลี้ยงนะก็ต้องมีป้ายห้ามสามเณรนั่งโต๊ะพระพี่เลี้ยงด้วยนะ นี่อาหารพระพี่เลี้ยง ภัตตาหารพระพี่เลี้ยงนี่ต้องฉันแบบพอดีต้องฉันให้หมดจาน หอมน้ำชาบูมากตอนนี้ นี่ลูกชิ้นของเรานะคะ
เดี๋ยวไว้มันจะออก
นี่สำหรับสามเณรโดยเฉพาะเลยนะคะจากศูนย์กัลยาณมิตรหาดใหญ่
ว้าว ทุเรียนก็มี ลูกชิ้น
ปลาปลาบอกจะได้รู้
สามเณรกันครูฉันหมดไหมครับ หมดใช่ไหมทำไมวันนี้ฉันน้อยจัง ไม่หิวแล้วเดี๋ยวไม่หิวตอนเย็นเหรอคะ ไม่หรอ ฉันเยอะๆนะเดี๋ยวหิวตอนเย็นนะ ปวดท้อง
เต็มเลยเต็มเลย
โอ้ลูกตาลูกตา
มองกล้อง
100 อันไหมเอ้ยกิน เอ้ยน่ากินเลย
เดี๋ยวคนละหนึ่งก่อนนะสีแดงได้ค่ะสีแดง
สามเณรไม่ไหวนะครับ ต้องบอก เยลลี่ลูกตาครับ
ไม่ต้องไหว้กับน้อง
โอ้สามเณร
สามเณรชอบ
ตื่นเต้นเยลลี่ลูกตา
กลุ่มเดือนนะครับมีคนไม่นั่ง ลุกครับ
ตื่นเต้นเยลลี่ลูกตากันใหญ่เลย
เคยมีคนที่ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครแต่เราไม่เคยท้อใจ กันใช่ไหม และมีบางคนยังถามเราว่าที่ทำลงไปเหน็ดเหนื่อยบ้างไหมเรารู้ต้องทำเพื่ออะไร รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายบุญเกิดขึ้นแล้วด้วยใจใสๆเรารักในบุญ เรารักในบุญ เคยมีคนได้ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครและนี่คือบุญของฉัน ของฉันเอง
สามเณรก็ได้ ฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ทั้งลำไยแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะคะ ได้ถวายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปลาบปลื้มใจมากนะคะ ที่พาคุณแม่นะคะพาแล้วก็พวกพี่ๆนะคะ มาทำบุญด้วยกันค่ะ โชคดีมากค่ะ วันนี้มีศูนย์กัลยาณมิตรหาดใหญ่นะคะ มีมาถวายชาบูด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกไอติมนะคะ จำนวนมากเลยค่ะ มีอาหารมากมายนะคะ ให้สามเณรได้ฉันนะคะ ก็ ขอให้สามเณรนะคะ อยู่จนจบโครงการอย่างมีความสุขนะคะ ก็ช่องเข็มทองน้องนางบ้านนานะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ เข็มทองน้องนางบ้านนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe นะคะ ติดตามช่องเข็มทองน้องนางบ้านนานะคะ ไปยังคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ มีความอยากรู้มากนะคะว่า เยลลี่ลูกตาเนี่ยมันมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ที่ถวายสามเณรไปสามเณรตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นลูกตาอันนี้มันเหลือมาจากสามเณรนะคะ เราไม่ได้ขโมยมาแต่อย่างใดนะ เดี๋ยวจะลองแกะชิมดูนะคะว่า ทำไมสามเณรถึงอยากฉันกันนะตื่นเต้นกันใหญ่เลยเอามาเล่นอย่างนี้กัน แกะได้แล้วนะ มันจะแบ่งเป็น2ชิ้น เพราะฉะนั้นลูกตาเรา ลูกตาของเราก็จะแบ่งให้เพื่อนนะคะ วันพระไม่ได้มีคนเดียวนะคะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ต้องลองกินต้องลองกิน
Reaction มันเป็นยังไง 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 เห็นสามเณรชอบนะเห็นแล้วแบบว่าชอบกันมากๆเลยก็เลยสงสัยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เปรี้ยวๆหวานๆเนาะอร่อย
เฮ้ยอร่อย
อร่อยมากอ่ะ
อร่อย
ว่าทำไมถึงชอบ
หน้าตาหน้าตาเหมือนน่ากลัวแต่อร่อยเฉยเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
แพงมากหัว800 กว่าบาท
เท่าไหร่นะ
800 กว่าบาทกระปุก
กระปุกเดียว800กว่าบาทนะโอ้โห
ตกอัน25 บาทอ่ะ
อันเดียว25 บาท
เออ
อันละ25 บาททุกคน
เฮ้ยแต่อร่อยอ่ะอร่อยจริง
แสดงว่าเมื่อกี้แบ่งครึ่งกันก็10 กว่าบาทนะ
เอออร่อยเฉย
ที่ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีคุณพ่อคุณแม่ญาติโยมนะญาติโยมนะคะ มาถวายภัตตาหาร ถวายของให้กับสามเณรนะคะ เป็นขนมนมเนยหรือว่าจะเป็นน้ำปานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีพัฒนาการของสามเณรที่ต้องบอกว่า ดีที่สุดเท่าที่เคยจัดบวชมา สามเณรเรียบร้อยนะ สามเณรเรียบร้อยแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเขา รักการนั่งสมาธิ รักการปฏิบัติธรรม คือความซนของเด็ก ก็เป็นปกติ เพราะว่าไม่ได้มีเด็กวิเศษมานะ <laughs> ก็ลูกชาวบ้านธรรมดาทั่วไป แต่พอมา อยู่แล้วเนี่ยด้วยความที่ตั้งใจแล้วก็ความพร้อม ของพวกเราทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง ก็ญาติโยมทุกคนด้วยมีส่วน นะเวลาพระอาจารย์จะบอกจะสอนอะไรเงี้ย สามเณรต้องมีตัวล่อ นะอันนี้ที่ตัวล่อที่สำคัญนี่คือ นี่เราไม่ต้องพกติดตัวตลอดเลย พกติดตัวตลอด
การ์ดการ์ด
พอทำความดีปั๊บหลวงพี่
การ์ดพลัง
ให้เลือกระหว่างการ์ดนี้กับแบงค์พัน เอาแบงค์พันกับการ์ดนี้ เณรเลือกอะไรรู้ไหม
เลือกการ์ด
เณรเอาการ์ดพลัง แบงค์พันไม่เอา เอาว่าทำอะไรได้บ้างโอ้มันสารพัดนึกเลย คือเงินตอนนี้ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ อยู่ที่นี่ซื้ออะไรไม่ได้แต่นี่คือได้เล่น เข้าไปดูหนังได้เล่น แล้วก็ที่สำคัญก็คือ บางคนเนี่ยก็จะมีของเนี่ยที่ถวายมาเนี่ย ของเล่น นะของพี่ซื้อจักรยานมาตั้งไว้สองคัน คันเล็กแล้วก็พวกสกูตเตอร์อะไรพวกนี้ แล้วก็มีนิดหน่อยก็ยังไม่เยอะ เขาก็จะดูว่า การ์ดเนี่ยสะสม สมมติจักรยานเนี่ย 2,000 แต้ม อันนี้ใบละ100มีใบ100 500 1,000เขาก็จะสะสม ช่วงนี้ก็ให้สวดมนต์ ใครสวดมนต์ได้ให้100แต้ม เขาก็จะมีบรรยากาศสวดมนต์ เวลาว่างปั๊บจับคู่ติวกัน คนหนึ่งสวดคนหนึ่งชวน แล้วก็ไปสอบ เอาอย่างนี้เลย เพื่อที่จะได้การ์ดพลังก็จะพยายามหาว่า ความดีที่สามเณรควรทำคืออะไรบ้าง เพื่อที่จะแจกการ์ดพลังบางคน เขาก็จะมีจิตสาธารณะถ้าเรามองไปเนี่ยมันก็จะเรียบร้อยเห็นไหมมองบนโต๊ะกระบอกน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวไปเดินดูซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานถาดหลุมอะไรต่างๆเนี่ย เรียงเป็นตับเป็นแถวเป็นแนว จีวร